Fight till we can't fight. Everybody's alright. Don't let it stop, don't let it stop. Don't let it stop till we make it to the daylight. Fight till we can't fight. Everybody's alright. Don't let it stop, don't let it stop. Don't let it stop till
เข้ามาอยู่ในอีเวนต์นี้แล้ว
เปิดประตูเลยป่ะเอา
เปิดประตูเลยเปิด <laughs> เลย คนมันล้นหลามเกิน
เปิดไม่ได้หรอแม่งติดคน
เปิดไม่ได้ เดี๋ยว TP อมาตรงนี้ก่อนแล้วแอด
ออกไปเปิดข้างนอกหน่อย
บูมออกได้ไหม เดี๋ยวเปิดบนไม้ก่อนดีกว่า มากระจกหนึ่งสองตึกตึกเรียบร้อยเปิดแล้ว
ไม่มีใครไปได้
ไปแล้วนะครับ คนแรกคนที่สองไปกันแล้ว มาดูกันจะรอดไหมกับอีเวนต์นี้ อีเวนต์สุดโหด อ้าวคนแรกมาก็โดนไฟเผาเลย โดนหมด มีใครติดใยแมงมุมไหม มีแต่คนรอดใยแมงมุมไปฮะเอ้ยมีคนติดแล้วครับ อ๋อแล้วครับ ติดใยแมงมุมกันเป็นแถบๆ <laughs> ติดกันเป็นแถบๆ โอ้โห
เอาแม่งแย่งกันเหยียบไปไม่ได้
เนาะ เดี๋ยวไม่เงียบกันเดียวเอาละเอาละจะรอดไหมเอ้ยคนแรกไปแล้ว
ไปแล้วอ๋อไอ้นี่มันเคยเล่นไปแล้ว
ฮันนิก มันเคยเล่นไปแล้ว จะเอาอะไรให้ดีเนี่ย เอาของดักๆไว้แล้ว เอ้ย มีคนที่สองมาแล้วแฟบแฟบ
ไปแล้ววะ
แฟบ ชื่ออะไรชื่อแฟบ <laughs> ตัวสุรวะ เซียนจะไม่มี เขาเล่นไปแล้ว ไอ้นี่ ขอตามเข้าไปดูข้างในหน่อยดิ อ้าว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 
โอ้ยโดนธนูยิง
โดนธนูยิงแล้ว เฮ้ยใครโดนวะ ขอให้ตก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 
เดี๋ยวจะเฝ้ารอดูตรงกระบองเพชรอะรู้ที่ใครจะโดนทางดักวาย
<laughs> เอ้ย silverfish อ๋อเจอเอ้ยทำไมมันน้อยจังวะบูม ว่ามันน้อยไปไหม แม่งใส่ชุดเกราะสะครบเลย โอ้โห <laughs> ติดยังกับตะกวด
เล่น
<laughs> ดูขอให้ตกขอให้ตกขอให้ตก ตกสิวะตกตก เยี่ยมเยี่ยมกูดกูดไปดูคนอื่นบูมเฝ้าไว้เอ้ยแอด <laughs> ใครก็ได้เอ้ย
เดี๋ยวจะดูตรงกระบองเพชรไว้
ขอดูคนอื่นก่อนเอ้ยยังไม่รอดกันเลยตรงนี้ ยังไม่รอดเลย <laughs> ยังไม่รอดกันเลยเอ้าด่านสุดโหดของเรา ขอดูหน่อย <laughs> โดนอนูปักเต็ม อ๋อเนื้อซอมบี้ได้มาได้ไงเนี่ย อันนี้ติดไฟ
อัน นี้แจกของโหดๆเลยกันเพราะนี้ยากมาก
เอาสกายไมเนอร์ยืน ดูคนนี้ก็กล้ากลัวๆนะครับ ตรงนี้ก็มีให้ขึ้นนะอ๋อ จุ่มน้ำ
มันเล่นไปแล้วไอ้คนนั้น
จุ่มได้ไม่นาน ตกไหมไม่ตก Assassin B ที่หนึ่งได้ยังครับ
ที่หนึ่งไปแล้วเหลือรอที่สองมั้งไอฮันหนึ่ง
อันนี้
แม่ง
เฮ้ยแม่ง <laughs> เฮ้ยเคยเล่นแล้วนี่ เฮ้ยที่สองไปยัง
เฮ้ยตกน้ำ
นั่นไงใครอะ
ตกน้ำ
ใครอะที่สองนี่ใครอะ
ยังไม่มาเลย
อ๋อแฮนนิกแฮนนิกแฮนนิกอันอ๋อนี่ที่หนึ่ง ขอให้โดนไฟ
โอ้ย
ตาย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 อือหือไม่ตาย
อ้าวตกน้ำไม่มีใครไปถึง
ไป ไหนไหนไหน เดี๋ยวก่อนอ๋อตรงนี้แอดยังงง แอดยังงงแอดยังงงทางไปตรงไหนวะ
บันไดก็มีนะครับโอ้โหกระโดดจังเลย
มันไปยังไงวะ อ๋อแอดยังงงอ๋อใช่ทางนี้ทางนี้ คนสร้างยังงง
เอ้ยเดี๋ยวตามมันไปดู
ขอบคุณที่ทอดผัดข้าวมา
ตามไปดูทาง กระบองเพชร
ตอนนี้ผมติดในกระบองเพชร ออกมาได้ละโอเค มาดูกันคนนี้จะรอดไหมเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาเลือกทางเดินที่ถูกหรือไม่ เขาไปทางไหนอะ ขอให้เจอกับทางตัน ทางไหนนี่ คุณพลาดแล้วที่คุณมาตรงนี้
<laughs>
เอ้า <laughs> เขายังไปต่อ
เอากระโดดเฉย
เขายังกระโดดไปต่อ เขามั่นใจเขามั่นใจเขามั่นใจในทางที่เขาเลือก
ไปดูคนอื่นบ้างแป๊บ เฮ้ยมาแล้วอีกคนนึง
ไหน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  รีบวิ่งไปต้อนรับ ดงสุดโหด ทางนี้
เอา
อ้าว
ไปทางนี้กันหมดเลย
เขาฉลาด <laughs> เดิน เดินเอื้อ อ๋อนี่เดี๋ยวตียมุม
ไปดูคนอื่นแป๊บ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอาจจะได้แต่ก่อนจบมันก็โหด <laughs> ติด
ทางไหนวะเนี่ย
ขนาดคนสร้างยังติด เอ้ย
เอาเป็นว่าเราไปรอตรงเส้นชัยดีกว่าเดินเองหลงเอง
เดี๋ยวขอลองเล่นก่อนไม่ได้เราต้องเท่าเทียม อันดับหนึ่งแฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ เดี๋ยวก่อน
ไป เอ้ยไม่โดดไปทางตรงนี้บ้างวะ เราน่าจะทำอะไรกันไว้บ้าง
นี่คือ แอดมินมาเล่นนะครับแต่ละคนนี้ชัดเจน ดูมาดูเขาจะเล่นมาดูคน มาดูสตาฟมาเล่นมั่งสตาฟ
มาแล้ว
โชคุง จะเล่นแล้วโอ้ยโอ้โหย เอ้ากำเลย
ไอ้นี่
มาจะมาเล่นแล้ว เซิร์ฟเวอร์โหมด ใส่ชุดเกราะให้ครบโอเคไปกันเลย มาเล่นมั่งอยากเล่น นะครับหนึ่งเดี๋ยวก่อนกับข้าวหมดไหม เฮ้ยเอื้อเอื้อเอื้อโอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวแจกของเอง
ยังติด
แจกอะไรดี
แจกปิกาจู
เซตปิกาจู นั่นไง
ใช่เซตปิกาจูเป็นของดังของดี ประจำตัวเอื้อ คนสร้างไม่ยังตก ดูความสดความเซียน เราต้องมาทำเซียนเหมือนเรียนมา เฮ้ย
ได้แล้วที่สอง
รอบที่สอง เดี๋ยวอยากเป็นคนที่3จังเลย
แจกอะไรดี
โอ้ my god กี่รอบแล้วเนี่ย มันต้องสามัคคีกันหน่อยตรงเนี้ย ต้องให้คนนึงเหยียบ ต่อ เฮ้ย คนเล่น คนสร้างยังเล่นแทบไม่รอด จะเอาอะไรกิน เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ตกวัด ว้า ไม่ถึงแล้ว เส้นชงเส้นชัยเลย นี่ไง นี่ไง เรารู้ เดี๋ยวมานี่ เฮ้ย
เดี๋ยวบวกดาบโหดๆให้
ใช่ เอ้ย ถ้าบวกพัน ดาบโหดๆ เรามีเซตบวกไว้ละ
ได้แล้ว
ได้ละ อายา โอ้ย
คงทน3ศักดิ์โจมตีศักดิ์สิทธิ์5ความคม 5 กระเด็น 2
เรียบร้อยมันจะมาได้ กระโดดรั้ว
กีดสังหาร5ถือว่าโหดถือว่าโหด
กระโดดรั้ว ยังกับเทล
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อเป็น
ยังกับเทลยังกับเทล
ปิกาจูน้อย
ปิกาจูน้อย ปิกาจูน้อย
ตรงนั้นไม่ได้ลองแล้ว
ปี้กับจูน้อย
เปลี่ยนเป็น
<laughs> วัดเดอะปี้กับจูน้อย
ดาบ
ดาบศักดิ์สิทธิ์แลนสล็อต
ปิกาจูปิกาจูปราบเกย์
อ้ายอ้ายอ้าย <laughs> น้องดาบเสียงโดน โอ้ย โอ้ย เอื้อ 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 แอะ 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 เอื้อ จะตายไหม
ที่หนึ่งเอาดาบปิกาจูปราบเกย์ไป
ดาบปิกาจูปากเกเอ้ย ตก ตก เฮ้ย เฮ้ย เกือบขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย แอะ อึบ แอะ เฮ้ย อึบ แอะ
มันมอง
อึบ แอะ ฮึบ แอะ
ดาบปราบปิกาจูไป
ดาบป่าปิกาจูเลยฮะ <coughs> จงเลือก
ที่สองเดี๋ยวเอาดา
ขวาร้ายซ้ายดี
บเหล็ก
ไม่เอา
ลองทำอย่างนี้
<coughs> เห็นลูกธนูปากนี้น่าจะง่ายกว่า โอ้โห ขนาดนี้เลย
ที่สามดาบทองแล้วกัน
เฮ้ย ได้ดาบทองเลยนะเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน
โอ้ ย จะตายแล้ว
ดาบ
โอ้ย จุ่มน้ำมัน <coughs> คนสร้างยังแทบไม่เป็น
ไลจู
ดาบไรจู ดาบล่างสาม ดาบโคตรโหนี่ ดาบไรจู
ดาบไลจูมาแล
ดาบ้ไร
ว
จู โอ้ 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 จะตายแล้ว
เอาดาบไลจูบวกโหดไป
โอ้ เอื้อ แอะเอื้อแอะ
ที่สาม
เอื้อ อาบลาวามันเลยตู อ้ว เอื้อ <laughs> จะตายอยู่แล้ว เลือดเหลือ3ดวง แหม่ นี่ขนาดใส่เซ็ตเกาะนะ
ที่สี่มีด้วยอ่ะ
นี่เหรอ ที่4 ได้เลย
ที่สี่ไม่มี
ได้ของชำร่วยจากทางเซิร์ฟ ตอนนี้ครบหมดยัง ครบหมดแล้วเหรอ ครบหมดยังอะ
ดาบทองชื่อดาบอะไรดี
ดาบทอง อะไรแท่งทอง โอ๊ย หล่น
ดาบ
โอ๊ย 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 ที่4มีของเหลือให้ ของอะไร
ดาบฆ่าพ่อ
ดาบครับ <laughs> ดาบเนรคุณมาก ดาบนี้
<laughs> เอาดาบฆ่าพ่อไป
ดาบเนรคุณมาก
เอาไป ทิ้งง่ายแล้ว ถือว่าอัพมาโหดให้แล้ว
ดาบนี้ดาบโหดมาก
แจกเงินคนเอ้ยไม่เอาดีกว่าแจกโพเล็กคนเขาเริ่มกิจกรรมดีกว่า
คนละบาท มีอีกรอบไหม
เอ้ยแจกเพชรพอแล้ว
รู้สึก member เซิร์ฟนี้แม่ง <laughs> ขยันเล่นกันจัง ขยันเล่นเกินไปบางทีก็ไม่ดีนะลูก
264
สร้างโหดมาก เฮ้ย
GIVE ALL
นี่ขนาดคนสร้างยังกระโดดเล่นเองเลย
2645
<coughs> เฮ้ย นั่นไง ตกอีกแล้ว <coughs> คนสร้างยังไม่รอด แจกเป็นคนละอันแตงครับ เซิร์ฟนี้กิจกรรมเขาดีเอ้ย กิจกรรมเขาดี <laughs> กิจกรรมเขาเยอะ ของชำร่วยนี่คือแบบหนังเซิร์ฟที่หนึ่งได้ดาบโหดแล้วนะ ดาบปราบเกย์
<laughs>
<laughs> เยี่ยม ดาบในตำนานเลยนั่นน่ะ วันนี้ก็ไม่เสร็จ โยมจมปักอยู่กับตรงเนี้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เยี่ยม ตรงนี้แหละ เสร็จตู้ เสร็จตู้ เย่ ในที่สุดมาถึงตรงนี้ละ กว่าจะมาถึง silverfish เฮ้ย จังหวะนั้น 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 อือหือ อือหือ เซียนแป๊บ อือหือ เซียน เราต้องนำเขา ตอนนี้มีใครครบ คนครบยังอ่ะ เอ๊ะ
ครบแล้ว
โอ้ย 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 จะไม่รอดละ จะไม่รอดละ เบื่ออาย วาย โอ้โห กว่าจะถึง ขอดูคนนี้หน่อย <laughs> ถึงกับตายเลยอะ ไอ้ดุกดิกของเราอะ ดุกดิกแม่งโหด ทารุณกรรม เกือบ ขอบคุณที่เธอผัดข้าวมา เย็ด ตกเลย มาดูกัน จะรอดไหม ตุ่ม รอบที่สอง ก็ไม่รอด
ออกเข้าใหม่แป๊บแหลก
แรกละ ได้ได้ได้ อิช อิช ตุ่ม เรียบร้อยครับ ดับอนาถ นี่ขนาดคนสร้างยังไร้รอดเลย เดี๋ยว มันกระโดดลงน้ำเลย เดี๋ยวขอไปดูหน้าคนที่ชนะหน่อยดิ ชนะได้ไงเนี่ย โหดไปไหน แม่ จุบ ว่าไงซอมบี้พิกแมนจัง มีอีกรอบไหม จะเอากิจกรรมอะไรให้เล่นอีกกัน
โอ้ กิจกรรมอะไรอีก
มีอะไรอีกนี่ มันก็มีอันช้ำกันเนาะ อยากลองอีกอ่ะ <laughs> สร้างแต่ละอันนี่แม่งใช้เวลานะเนี่ย คือทำไมรู้สึกเวลามันเล่นกี่นาทีเอง <laughs> จบโคตรจะไว มันต้องน่าตื่นเต้นอย่างนี้ครั้งหน้า กิจกรรมนี้แต่ขอเวลาอีกประมาณ6 นาทีไหมตอน ไอ้นั่นครึ่งอะไรนะ ตอน 1 ทุ่มครึ่งเอาไหมหรือว่า2 ทุ่ม
โอ้โห 2 ทุ่มดีกว่า
2 ทุ่ม
ขอ
ใช่
แก้มาครับก่อน เพื่อจะแก้ฟอนต์ลอยด้วย
อ๋อได้ เอ้ยฟอนต์ลอยแก้ได้บอกเราด้วย อย่าแก้มาก
โอเค
มันลายตา โอเคครับอีเวนต์นี้ก็จบไปแล้วนะครับ เซิร์ฟเราคนเล่นก็พอสมควรไปเล่นกันหน่อย เฮ้ย ใช่แอดมินใจดีอีเวนต์นี้เป็นปีไม่เคยหยุด อีเวนต์โคตรจะบ่อย โอเค ฝากเซิร์ฟด้วยครับไปละบ๊ายบาย